กินข้าวคนเดียว ไปเที่ยวกะบ่มีหมู่ วันนี้มาอบรมที่ เอ ไอ เอ วันที่สี่แล้วนะกำหนดอบรมห้าวันนะทุกคนนะ เป้าหมายเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราตั้งเป้าหมาย มันย่อมมีจุดที่สิ้นสุด หรือว่าจุดที่มันถึงเป้าหมายเช่นกัน ความสำเร็จของคุณเช่นกันนะ วันนี้ค่ะคุณอยากจะสำเร็จอะไร ตั้งเป้าหมายชัดเจนโฟกัสแล้วก็ลงมือทำมัน มันจะมีจุดที่สิ้นสุดของมันอยู่เสมอในส่วนเป้าหมาย หรือว่าจุดที่ถึงเป้าหมายนั่นแหละวันนี้ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะ ส่วนใครที่อยากสร้างรายได้เพิ่ม หรืออยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะบอสออนกำลังมีสอนในเรื่องของการสร้างรายได้ใน TikTok Shop อยู่ ถ้าคุณอยากจะเรียนก็เข้ามาเรียนได้เลยเนาะ อันนี้ลงทะเบียนอยู่ที่ลงทุนเรียนการขายนะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือใครอยากจะวางแผนภาษีใกล้สิ้นปีแล้วบอสออนก็มีในส่วนของประกันสะสมทรัพย์หรือประกันเพื่อการเกษียณ ใครอยากจะไม่เป็นวาระลูกหลานในวัยเกษียณก็สามารถที่จะทักหาพูดคุยกับบอสออนได้เด้อ กินข้าวคนเดียวไปเที่ยวกับบ่มีหมู่